สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรชยาภักดีโต ชื่อเล่นชื่อน้องฟอร์จูน อายุ สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบสอง กิโลกรัม ความสามารถพิเศษคือ acting ร้องเพลง ว่ายน้ำ ตีขิม เทควันโด ผลงานที่ผ่านมา ซีรีส์ธรรมะ เรื่องธรรมศาสตร์เดอะซีรีส์ ตอนควันจาง รับบทเป็นฟ้า สามารถรับชมได้ทางช่อง YouTube ชื่อช่องซีรีส์ธรรมศาสตร์ และก็ละครเรื่องบุษบาลุยไฟ รับบทเป็นมาเรียม ลูกสาวชาวมุสลิม สามารถรับชมได้ทางช่องไทย พี บี เอส ค่ะ ขอบคุณค่ะ